สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอก เขาจะไปไหนกันเนาะเนี่ย พี่ออสจะไปไหนพี่ออส
มาก็มี
ฮะ
ธุระครับผม
ไปธุระ อ๋อนี่เขาจะไปธุระกันนะคะ
ไปทางไหนแบบไหน ว่ามันรู้เรื่องสะก้อนจะได้แต่ง
ว่านะมียังแม้ไปทางใดแบบใดโอ้ย
ว่าไงสุที่รัก
เอาใครจะไปขึ้นหลังครับ
อยู่ทางใดเนี่ย
บ่ถ้าสิให้ไปน้ำบ่หรือว่าบ่ให้ไปน้ำหรือว่าแนวไหน
โอ้ที่ไปมุกดาหารแต่ว่ามันบ่มีหม้องนั่งมันนั่งที่นั่งข้างหลัง
โอ้บอกว่าเป็นการตูนเจ้าของกระบาด
อ๋ออันนี้
โอ้ ข้าวน้ำมีเรียบร้อยแล้วบ่หรือแนวไหน
มันต้องง่วงอะนะฮะ
บ่
อ่า
จะให้ไปน้ำอยู่บ่
ขอบคุณหลายๆขันไปเลยมันได้นั่งข้างหลังมันบ่มีหม้องนั่ง
เออนั่งทางหลังก็บ่ย่านนั่งตักกระบี้ก็ได้
อ่า
เนาะกระบี้เนาะ
โอ้
โอ้มันเต็มไปหมด
เป็นแนวไหน
มันบ่มีหม้องนั่ง
แล้ว
หมายความว่านั่งข้างหลังเลย
บ่ล็อกหลังมันบ่มีหม้องนั่งนะมันนั่งกระบะนะ
เดี๋ยวพี่ฮันนี่จะไปบ่อนั้นอ่ะ
นี่คือมันเป็นอันนี้คือไปนี่ยังหัวเพิ่นจะกลับมาเพิ่นไปแค่ครึ่งวัน
โอ
แล้วเพิ่นสิไปสกล
้ อืม
เอาบ่จักรายละเอียดอะนะ
เอาไปด้วยกันไป
มันจะยาวเลย
มันเป็นอันนั้นอะนะนี่เราเล่ากันแบบนั้นบ่มีหยังนอกเหนือจากนี้
เอาไปไปไป เอาไปบ่มีหยัง
เออ
เอา
ว่าของผมนี่เบิ่งสถานการณ์บ่เป็นตาก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปเลยนะ
สิไปไสก่อ
เอาเอาเอา
ฮะ สิไปไสก่อ
ฮะ
สิไปไสก่อ
ผมสิไปนี่นะมุกดาหารแต่ว่ามันจักเวลาไหนๆก็สิเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเออไปมองใดก็ไป
ตามลุงบอก อาจจะมีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอาจจะมีแว่หน้าแว่หลัง
อืม เอาไปไปไป
เออ เอาเอาแบบนั้นเด้อ
เอามาไปเลยไปเลย
เออ บ่แม่นว่าบ่อยากให้ไปน้ำมัน
สองคนนี่เหรอ
บ่ได้ว่าหยังไปเลย
ไปสามคนสถานการณ์มัน
เอ้าก็ทั้งเสียทีละขอนุ่งเสื้อสีเดียวกันเลยได้นี่
นะ ผมบอกเพิ่นแล้วเมื่อกี้นะ ถามเพิ่นว่าไอ้พี่อัน
บ้านไหน
พี่หยังเนาะ ผมเอิ้นว่าอันพี่สุธิรักษ์ผมว่าสิล่ะเพิ่นต้องไก่ไว้โอ้นัว
พี่
เอานั่นนั่นละ
เพิ่นบอกว่า
เด้อเอ้ยเด้อ
มี เอฟ ซี บอกว่าให้ให้พี่นี่ใส่เสื้อสีเดียวกันกับเจ้า
โอ้ได้ได้ได้
แต่ละมือแต่ละมือน่ะนะ
ใส่แล้วนี่
เออใส่ได้พี่น้อง
เออ
ไงใส่แล้ว
ทุกท่านก็ใส่ได้
เออ
เอาเป็นพี่เป็นน้องกันหากันแพงกัน
ใส่ได้อยู่แต่ถ้า เอฟ ซี ส่งมาให้ใส่นะแต่ซื้อเองมันไม่มีปัญญาซื้อแล้วตั้งเจ็ดสีเนาะ
อ๋อครับผมครับผมครับผม
เอาไปเดินทาง
เอาไปไป
เอาแต่นั้นเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
ขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกท่าน
จ้
ครับครับ
ที่เป็นกำลังใจครับ
าเดินทางปลอดภัยเด้อค่ะเด้อ
ครับผมขอบคุณแม่ดา
ไปเลย
ไม่ได้ไปน้ำกะอันเอาเจอไปช้อยน้ำเด้อ
ครับขอบคุณพี่ฮันนี่ขอบคุณไอ้ไว้ไก่เด้อ
อ่าจ้า เพราะว่าที่ห่อข้าวให้สะดอก
โอ้มีมีไงมีอยู่
เดี๋ยว
ครับผมขอบคุณในความเป็นห่วงเป็นใย
อ๋อ เพราะว่าทอดเนื้อหมูไว้เลยเลย
เออ
ครับครับเอาเอาไว้มื้อหน้าก่อนเด้อมันสิรบกวน
อันไอ้พัน ถือกล้วยไปกินน้ำทางบ่
ผมเป็นหยังพี่ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆเอาละเอาละ
จ้ามีกล้วยสุกสิให้ถือไปกินน้ำทางอ่ะนะ
ต้มกินแล้วผลไม้อยู่
บ่
เอาเอาไปไปไปจ้ะ
จ้าเอาเดินทางปลอดภัยสัน
ส่งคือเขาสิคุยกันถึงดับเครื่องซะก่อน
นั่น
เดี๋ยว
ของใส่กันว่าเป็น
เออ
ว่าเป็ดว่า
คือสิเป็นตาคุยคุยถึงดับเครื่องคุยซะก่อน
เดี๋ยว เอาจังสิ
เอาดับเครื่อง
บาดนี้
ถ้าค่อยสักกว่า
คุย
ถ้าแบบไหนสิเฮ็ดหยัง
ข่อยจะไปห่อข้าวให้เจ้าก็เป็นห่วง
เออผมมีแล้วเอ้ยขอบคุณในความเป็นห่วงผม
นี่นะครับนี่นะครับปลาฮันนี่เป็นห่วงนะครับ
เออขอบคุณใน
ห่วย
ปลาฮันนี่เป็นห่วง
ความเป็นห่วงเป็นใย
แม่นบ่
เออ
เออ
ขนาดเพิ่นจอบเอาคลิปอีกแล้ว <laughs> จอบ
บ่แม่นโทรศัพท์ข่อยเต็ม
เอานั้นเด้อ
จ้าจ้า
ขอบคุณหลายๆนะครับ
โทรศัพท์ข่อยเต็ม
จ้า
เป็น
มันถ่ายบ่ได้
ไอ้ฟ้าไปสัน
เป็นที่รักที่หักที่แพงของทุกท่านก็โอ้ยดีอกดีใจพี่
เห็นนะ
เอ้ยเป็นที่รัก
น้องขอบคุณหลายๆ
โอ้ย
ที่ฮักที่แพง
ครับผม
เนี่ยเอา
หมดนั่นละ
เออ
ฟังนะ เอฟ ซี เป็นพยาน
อยู่ด้วยกันก็เป็นห่วงกันเนาะ
อืม
เป็นพยานทั่วโลก
อ๋อหมด
นี่นะคะ
หมดส้มจนขึ้นบูเห็นมา
แมงกะบี้นั่งข้างหลังนะคะแล้วก็มีวีออสนะคะไปด้วยกันสาม
บ่าวตรงบ่าวต้นใครนั่งรถหนีหมดแล้วอ่ะ
ไปไป
สามหนุ่มนะคะไปเดินทางปลอดภัย
เอานั่นเด้อพี่น้องเด้อ
จ้าจ้าจ้า
ค่ะ
ครับเดินทางปลอดภัยครับเดินทางปลอดภัยครับ
เอาไปไปจวดจวด น่ะไปเลยคนน่ะ
ป๊าดกล้องข่าวคนก็มีแต่ติปตัวนั้น
อ๋อฟังก่อนแล้วมันจะติดละ
เขาบ่มีหยัง
บ่บ่บ่มีเข่าเด้
หนุ่มเขาหลายอยู่
ไปแล้วนะคะสาม
บอก
จากหลับงัวก้อย
สามหนุ่มค่ะ
ก้อยเนื้อ
อ๋อ
ไปกินกับกับก้อยเนื้อมีทั้งสุกทั้งดิบทั้งต้ม
เอาไปแล้วไปแล้วอ่ะ
ไปแล้ว
เอาก็อยู่นี่แล้วมอมอแม่แม่
อันบ่แม่นหยังดอกเพิ่นไปแต่ผู้ชายเพิ่นก็สิคุยกันสะดวกหั้นนะคันเฮาแม่ยิงไปนำมันก็สิ
อืม บอมันนั่น
เกรงใจเนาะ
มันอันนั่นมันเฮามันเป็นผู้หญิงมันก็ยาก
จ้า
มันบ่คือพี่อนุวัฒน์พี่อนุวัฒน์เราก็
จ้า
เราใจเย็น
จ้า
แต่พี่อนุวัฒน์ไปแล้วเห็นบ่
ไม่รู้เลย
ยังบ่เห็นออกมาอยู่
ใช่เหรอ
ยัง ยังไม่เห็นอนุวัฒน์ออกมาค่ะ
นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ
เอ้า
สวัสดีคร
จริงอ่ะ
ั
ค่ะ
บ
มันเอามีเห็นพี่อนุวัฒน์หรือพี่อนุวัฒน์ไปแล้ว
น่าจะไปแล้วมั้ง
ค่ะ
น่าจะน่าจะนะ
ใช่เหรอ
อ้าว
ยังไม่เห็น
แล้วแถวนี้เขาก็ไปกันหมดแล้วบอกทำไมมันเงียบเงียบ
เออเขาไปหมดแล้วอะพี่อนุวัฒน์มันน่าจะตกข่าวนะ
อ๋อมิน่าเราถึงเงียบเงียบเนาะ
อืม
ลองสื่อสารกันกับ
สร้างพงก็ไปแล้วบอก
โอ้เราก็แห้งไปแล้ว
เขาไปกันเกลี้ยงแล้วเหลือแต่พวกเรานี่แหละ
อ๋อเหลือแต่เรา
อืมเหลือแต่พวกเรา
ค่ะ
เหลือแต่ผู้หญิงผู้หญิง
ค่ะ
อืม
นี่แหละเนาะ
แม่แม่อยู่นี่แหละ ก็
เรา
เตรียม
สงสัยจะคิดว่าฮันนี่ไม่สบายหรือมั้งนี่
เราก็รอนี่แหละเราก็รออยู่ที่บ้านนี่แหละเราก็
เดี๋ยวถามก่อน เอาพี่นวัดไปอยู่ไหน
อ๋อคุณกิ
นี่นะคะสถานการณ์อยู่ตรงนี้ก็เงียบๆค่ะ
เงียบค่ะเงียบ เราก็เฝ้าบ้านนะคะ เข้าไปกันหมดแล้วเราก็เฝ้าบ้านค่ะ รอรับรอลุงอยู่ที่บ้านนี่แหละค่ะ อาลุงจิมไปแต่เช้าคุณบอก
กินไหวไหวไปมุกเงิน
ไหลไปตั้งแต่เมื่อคืนโอ้โห
นึกว่านอนอยู่บ้านที่ไหนหลอยไปเที่ยว
อ๋อ
เมื่อเอิญพาม
แล้วแล้วนัดไปแล้วบอกนัด
เพื่อน ไปสกลนคร
อ๋อนัดไปสกล
ครับ ไปทำธุระ
ไม่น่าละแม่ดามาทำไมมันเงียบจังกกอกเนาะ
ดูโล่งๆนะวันนี้เนาะ
อืมเขาไปกับลุงหมดบอก
บอกคึกคัก ครับ ไปกับลุงหมด บอกคึกคักวันนี้
ก็นั่นน่ะสิแม่ดามาทำไมมันเงียบจัง
ครับ
เออยูทูยูทูบเบอร์หายไปไหนหมดเนาะ
สวัสดีครับพี่พิมพ์พัฒน์
ป้าคำใสเฮ็ดหยังเนาะ
กำลังสิไป
ไปใส
เตาง้อย
ไปเตาง่อย
เออ
ไปเฮ็ดหยัง
เอาก็ไปธุระ
อ๋อ
วันนี้เงียบเนาะ
วันนี้เงียบ
ไม่มีฟ้อนมีลำบ่ เจ้าได้ลำแล้วเจ้า ก็ยังไม่ได้ลำเลย
อ๋อ อ๋อเฒ่าก็อยากล่ำอยู่เนาะ
ไม่มีใครให้ลำเลย
จ้า
ไลฟ์สด
จ้า อ้าวเงียบกันหมดแล้วน้องก้าว กินข้าวหรือยัง
ครับผม กินแล้วครับผม
อ๋อ
อันโทรศัพท์เพิ่นคือบ่มีเน็ตนี่แหม
ถ้าว่างอยากขอความช่วยเหลือหน่อยค่ะ
มีเช็คเบิ่งเขามันบอ
ครับผม
ค่ะ
กว่าหมดวันที่ยี่สิบ
ได้ครับ
ค่ะ
บัดนี้เราเข้าหลังบ้านบ่ได้
เช็คเช็คเช็คเนี่ยเรื่องยังครับ
มาเอามาแม่ไม่ได้เราเข้าหลังบ้านบ่ได้
ไม่มีเน็ตก็คือทำไม่ได้
ค่ะ เดี๋ยว
ใช้ Wi-Fi
เข้า YouTube บ่ได้บ่ได้ได
อ๋อถ้ามี Wi-Fi ก็ได้
เออเข้า YouTube ไม่ได้เข้าสตูดิโอไม่ได้
YouTube นะเข้าได้แต่ว่าเข้าหลังบ้านไม่ได้
ไม่ไม่ได้ YouTube ก็ไม่ได้เพราะเช็คแล้วเมื่อเช้า
อ๋อ เมื่อกี้แล้วยังเข้าได้อยู่
จ้ะกินได้เด้อ
จ้ะ
เมื่อวานนี้ก็ยังใช้ได้อยู่
ไม่ได้เมื่อกี้ก็เช็คแล้ว ไม่ได้อะไรสักอย่าง
จ้ะ
ปิดเครื่องสองรอบแล้ว
เข้าสตูดิโอบ่ได้บ่ครับ
อืม
จ้ะ
โหลดใหม่ก็ไม่ได้ เข้าในเข้าใน YouTube ก็ไม่ได้สตูดิโอ
มันเป็นตั้งแต่เมื่อวานนี้ โทรศัพท์มันรวน
ชื่อจากไสคือซอยแซ่บค่ะ
ครับครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
แซ่บ อร่อยน้องมาต่อยอร่อย
แม่มาต่อยบ่มา
สวัสดีค่ะ